โอ้ไก่ฮ้องแซวๆ
อาหารอื่นบ่มีเอาเล่ง
บรรยากาศบ้านเราก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
<laughs>
งัวลัดทาง
งัวมาต้อนรับเจ้านะ
นี่
นี่นะเราก็จะเห็นฝูงงัว
งัวหลายๆบ่ว่าสิเป็นทางแดงทางยางเนาะ
แม่น
มีงัวตลอดเลยเมื่อคืนนี้บ่าว KhamChoun ออกไปนอกก็เห็นงัวอยู่ทางใหญ่
แม่นกราบทักทายสบายดีสวัสดีจ้าพี่ๆ FC ทุกคนเด้อ คลิปนี้ เราก็จะพาทุกคนไปเดินชมบรรยากาศตลาดนัดบ้านคอนสายเมืองวาปีแขวงสาละวันอีกแล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์เนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกดุๆเนาะ นี่
กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งขัวใหม่
ครัวใหม่เนาะ นี่จะเป็นครัวขามบ้านน้องตะวันเองเด้อจ้าครัวบ้านบางคาโคกเนาะ
เฮาเฮ็ดได้ปีที่แล้ว
แม่น
ข้อยก็ได้มาเฮ็ดนำเขาอยู่
ครัวนี่จะเป็นครัวชุมชนหมู่บ้านเนาะแต่ละหมู่ปีก็จะเฮ็ดครัวสามัคคีเด้อพี่น้องอุ้ยมาหน่อย <laughs> แต่ละปีหรือว่าเวลามันเพะนั่นแหละก็คือเฮ็ดตลอดเนาะ
สามัคคี แต่ละปี คนในหมู่บ้านเฮ็ดร่วมกันเฮ็ดหลายคน
แม่น แม่นจ้า นี่พอเฮาข้ามมานี่ปึ๊บเฮาก็จะมาเจอกับทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะแล้วก็ข้ามครัวอีกครัวหนึ่งก็จะเป็นบ้านของอ้ายคำจุนเด้อซึ่งเฮาก็ได้ถ่ายคลิปหลายเทื่อแล้วเนาะ <laughs> แม่นก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งเนาะช่วงเช้าๆตอนนี้ก็จะประมาณ
บ้านติดกันพี่น้องเอ้ย
เวลา 5:30เนาะพี่น้องหรือว่าเกือบ6 โมงแล้วเนาะ มื้อนี้พิเศษก็คือสิพาทุกคนไปเบิ่งอาหารแบบพวกประมาณพวกเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้เห็ดออกพี่น้องเอ้ย
แม่น
คือสิมีคนมาขายเห็ดหลายมื้อ
บอกว่าไปเบิ่งซื่อๆเนาะพี่น้อง
อยากไปถ่ายภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยเบิ่งนำเนาะ
แม่น แม่นจ้ะ
ว่าเพิ่นบ่เคยเห็นแบบตลาดที่ บ้านเราหั้นนะบางท่านเพิ่นก็อยากเบิ่งอยากชมเนาะ
แม่น เพราะว่าช่วงนี้ก็คือสิมีแบบอาหารป่าหลายเนาะจะว่าบ่
อะ แม่นเพราะว่าฝนตกใหม่
แม่น
ก็บ่ใหม่ดอกตก หลายเทื่อแล้วเนาะ
ตกเรียนติดพี่น้อง พวกหน่อไม้อิหยังก็จะออกหลายเนาะดอกกระเจียว
นี่ บรรยากาศบ้านเราก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
<laughs>
งัวลัดทาง
งัวมาต้อนรับเจ้านะ
นี่
นี่นะเราก็จะเห็นฝูงงัว
งัวหลายๆบ่ ว่าสิเป็นทางแดงทางยางเนาะ
แม่น
มีงัวตลอดเลยเมื่อคืนนี้บ่าว KhamChoun ออกไปนอกก็เห็นงัวอยู่ทางใหญ่
แม่น มีทั้งงัวทั้งควายเนาะอยากเห็นควาย อากาศดีดียามมื้อเช้า ช่วงเช้าจะหนาวเด้ออยู่ฝั่งไทยอากาศเป็นจั่งใดน้อพี่น้องฝนตกอยู่บ่ บางเทื่อเพิ่นก็จะย่างไปเนาะย่างไปย่างมา <laughs>
ส่วนหลายเพิ่นก็ย่างเอาอยู่ใกล้ๆ
แม่น มื้อนี้บ่เห็นพ่อค้าขายไก่มาลัดเอาไก่เนาะหรือว่าเพิ่นไปแล้วบ่ <laughs> เฮามาสวยแล้วเด้
คนหลายเติบอยู่นะ
เนาะพี่เนาะก็จะเป็นบ่อนผากรถเนาะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยเรื่องรถ
เสียเงินเท่าใดเนี่ยคันละพันหรือ2,000เนี่ยแต่ว่าเราสิไปไว้เรือน
แม่น แม่น ย่าย้านบ่ทันได้มาแต่ปลูกมันเนาะ
ปิดก่อนก็ได้นี่เด้อพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเพิ่นขายไก่เต็มตลาดเลยพี่แม่เฒ่าเอด
งามได้ไก่
แม่เฒ่าเอดก็ขายไก่เดี๋ยวมาถามเรา
เออบ่เลยล่างอันนั้นล่างเอาโลดบ่มีเฮ็ดพ่อไผบ่นั่ง
เอาเมื่อแล้วบ่
เอาพี่ลาลาลา
ใช่ <laughs> อันนี้
โอ้โลละ130,000เอ้อก็ถือว่าถูก
เนาะ
เฮ็ดพอหนังบ่
ตัวนี้ก็โลหนึ่งเลยเนาะนี่พี่น้อง
สี่ถุง3โลก็ถูกอยู่ประมาณ300,000 300,000 380,000มันก็ถือว่าโอเคเดะ
โลละ130,000โลละ130,000
ไปเบิดหรอบ่
ขายเบิดแล้ว
แล้วครับเข้ามาก็เบิดดอกโอ้ยแล้ว
เสียดายเนาะ เออ
ถึงลูกเขา
ไปยัง
ซื้อแล้ว
ขาย
ไปพอกันยัง
ชื่อซอยนี้
<laughs> ข้อยจักสิไปใส่หยัง
ซื้ออยู่สิเอาอยู่แกงใส่หน่อไม้
แกน่ะใหม่มันเลยครับ
เนาะน่าแซ่บ
เนี่ยมัน
อื้อฮือไก่ตัวนี้พอดีเลี้ยงเนาะ
ถ้าเลี้ยงขายเนาะโอ้เล่าหั่นแหละ
แล้วซื้อแล้วเด้เอามาแหมกระต้มจะอยาก
เอาอยู่บ่ข้าวต้ม
เอาโลดข้อยก็สิกิน
เอาถุงละ5,000แม่เฒ่าเอา10เอาไปให้ย่า
ไอ้ท้องชีพ
เนี่ย
ท้องชีพ
เอาสองถุง
จังว่า
เจ้ากะชีพ
เบิ่งก่อนจักสิเมื่อบ่ได้ล่ะ
ท้อง
นี่เราขายตั้งแต่เหิงพู้นใดเด้อ
ข้าวต้มแซ่บ แม่น
ตั้งแต่ข้อยน้อยๆพู้น
ไม่ขามือเก่าเนาะ ได้ไหม
แม่ค้ามือเก่าแล้วว่ะ
ไม่ขามือเก่าหาพัน
<laughs>
ไม่ขามือเก่าเอาชีพนะ
ฮะเอา 10ก็ได้เนาะ
เจ้าฮะ
อืมอา
หลายเช้าได้เจ้าถามค่ะหรือปฏิเออ
แม่นเบิดเลยเนาะ
เออ พักนี่หอยหอยหอย
บ่ชอบบาง
อืมหอย
เอียด
ถุงเท่าไหร่ล่ะนี่
ถุงละ10ละ10เออนี่เอาหอยอีก
เฮ้ย ข้อยหาบ่ได้ข้อยสิซื้อเอาก่อนดอก
มันเขาก็มา
อันแรกจังหวะนี้ดีละ
เอาโลดใช่หรอ
ลูกเอามาแต่ให้นี่แต่หน่อยใหญ่
เอาให้ข้อยถุงหนึ่งซ้อนถุงให้ข้อยหน่อยเด้อ
เอาตรงไหนล่ะ
ตัวใดมันหลายเอาตัวนั้นแหละ
นี่ช่วงนี้
นี่นะ
<laughs> อันนี้ก็ได้มันจั่งบ่มีขี้ตมแหน่
เออ
เนี่ยเห็น
ถุง10,000
เออ
หลายเนาะ
ตัดเนาะ
ขอบใจเด้อลูกหลานเอ้ย มาสวยมาจุ
จ่ายแล้วไหมล่ะ
แต่ละเด้
หอยได้ล่ะ
โอ้เอาอันนี้บ่
ไปซื้ออันนี้ก่อนได้สุก
ถ้าขะแยงแล้วขายเนี่ยเดี๋ยวนะ
ถุง 10,000ก็ได้หลายได้
หาเออ
เอาซองกอง
เนาะพี่น้อง
อุดหนุนอุดหนุน นุนใส่กัน
อะไร ยุบคะแนน
พอได้เอาไปใส่แกงหน่อไม้เด้ผักขะแยง
เออ มาเด้อมาเด้อมาเด้อเออ
ผักขะแยงน่าแซ่บเลยเนาะ
ข้อยว่าแล้วมาตลาดซื้อแต่ผัก
กินผักกันแหละเออ
คนมักซื้อผักค่ะนะคอยหัน
จักหน่อยก็ไปเอาผักหอมป่นนี่แหละนี่
บ่เอาเร็ว ที่แม่ปลูกมันงาม
วันนี้ฮะเฮาอยู่
ข้าวผัด เด้อ
ป้าเหมาเบิดเลยเนาะ สิ ย้าน อืมไก่
ไก่เพิ่นขายหลายเนาะกับเป็ด
ตัวละ10,000ซื้อเอาอันนี้หวานไปให้แม่ข้อยแหน่อันหนึ่ง ถุงเดียวก็พอ โอ้ลูก คนหุ้มร้านเราเต็มเลย
เอาหวานข้าวโพดเนาะ
อืมเอาหวานข้าวโพดก็ได้
เอาใส่ผู้ทุกข้าว
หวานอันนี้เบิดแล้วบ่
เอาสองถุงบ่
อยากลองกิน
แล้วแต่เอาโลดแล้ว
บ่เกิดบ่จันมา
เป๋าข้าวปุ้นเราก็เต็มทีบเลย
<laughs> เอาจากรถเด็กคนงาม
บ่นะ
ถ้าก็กินมื้อนี้เนาะสองสามหา
ถุง10,000
แม่น
ถุงบักใหญ่เลย
พัน อันนี้แซ่บมัน
ข้าวปาดบ่
บ่แม่นบุญ
วุ้นเนาะตอนนี้เนาะ
จะเอาแบบใดเด้
ข้อยเอาหวานข้าวโพดเด้อ
เอาแบบนี้
เออนี่ ของหวานเมืองคงเซโดน
แม่น ร้านประจำ ตลาด
เบิ่งพุ่นเราเฮ็ด
เอามันเด้อ
ถุงเท่าใดล่ะ
สอง
ฮะถุงเท่าใด 10,000แม่
เอาสองถุง
ใส่กะทิ10,000 10,000
หวานบ่เป็นไดเนาะพี่น้องมักเน้นมันแซ่บ
เอาแบบນີ້ບໍ່ ແມ່ນ
เบิ่งข้าวปาดเลากะถุง 10 เลยเนาะ นี่เบิ่งแหน่ สีสวย สีงามอีหลีเนาะ สีเขียวปานหยังเบิ่งแหน่เฮ้ย
สีเขียว ได้อีหยังล่ะ หาเห็ด หาได้แต่มื้อนั้นหั้นแหละ
หาเห็ด
มื้อนั้นหาบ่ได้
ว่าแต่เรื่องเห็ดแฮงหาบ่ได้
ฮะ ได้บ่
ได้แล้วเฮ้ย ได้แล้ว
ซื้อข้าวปาดให้อันนี้
ผักเต็มถีบเลย
แซ่บบ่ แซ่บบ่ ซื้อข้าวปาดให้เพิ่นเนาะ
บักน้อย บักน้อยขี้ดื้อ
น้องแฝดที่ข้อยเว้าเด้ตอนนั้น ข้อยถ่ายในคลิปอันนั้น ใช่ละ เห็นบ่เบิดสองคน พร เอามาเฮียงกันดู คือกันบ่
แซ่บบ่ข้าวปาด
แซ่บบ่ เนาะ เป็นลูกแฝด กินแล้วบ่ล่ะ
ขี้ดื้อเอ้ย
ฮ่า เจออีกแล้ว ได้ยังเลย โอ้ ได้ไก่ น้องช้าง น้องช้าง ได้ไก่กับเสียม ไปหา
โอ้ ไก่อันนี้มันบ่อยากรอด
ไปบ่หาเห็ด
ยาປົວໄຂຫຼັງອັກເສບ
อ๋อ หมูเต็มถีบเลย
ໜິ້ວພຸກຫ່ຽວ ໜິ້ວຖົງບີ ຢາປົວໂລກເບົາຫວານທຳມະດາ
ข้าวโพดลาว
ເບົາຫວານແຕກເປື່ອຍ ຢາປົວຄວາມດັນເລືອດສູງ ໄຂມັນໂອບເສັ້ນເລືອດ
ແກະກໍເປັນອັນນີ້ໂລດນີ້ ແກະ
ຢາປົວທຳມະດາ ແລະ ໂລກຂາວຄັນ ຢາ
ມັນບໍ່ແກ່ບໍ່?
ເລືອດປະຈຳເດືອນ ເຈັບທ້ອງນ້ອຍ ຈ່ອງໃສ່ແອວ ເຈັບມົດລູກ ຢາປົວຕັບອັກເສບ ມ້າມໄຂ່ ຢາປົວປະສາດລອຍມຶນ
ແຖມ
ຢາແທນການຢູ່ໄຟ
ຊື້ຖົງໜຶ່ງແຖມໜຶ່ງ ເອົາ
ກຳລອຍມຶນຄາໝໍ້ກຳ ຢາປົວອັກເສບປອດ ຫາຍໃຈຍາກ
ຂາຍເລີຍ
ແຖມ ພ້າວເບິດພ້າວເມືອ
ເບິດພ້າວເມືອ
ຫົວໃຈວາຍ ຫົວໃຈຜິວ ໂລກຫົວໃຈ ຢາປົວກົ້ນຕິ່ງ ກົ້ນໜໍ ຖ່າຍເລືອດອອກ
ຮະ?
ຢາປົວປະສາດຫຼວງ ລົມຊັກ
ໃຫ້ຢາກກິນລູກ
ຢາມີຂໍ້ໜຽວ ຂໍ້ໃຫຍ່ ຂໍ້ເລືອດ
ມາກິນກັນ. ປາເລີຍ <laughs> ມຶງແນ່ປາ.
ປາ ປາ ປາຄໍ່ບໍ່? ປາດຸກ ປາຄໍ່.
ຖົງ 60 ບັກໃຫຍ່ເນາະ.
ເດ້ ຕົວໃຫຍ່ ເອົາຕົວໃຫຍ່ ນີ້ ນີ້ ຕົວໃຫຍ່ ເອົາຕົວໃຫຍ່ ຕົວໃຫຍ່ ສາມໂຕມັນກໍໂລ ຕິດເບິ່ງນະ ໂລ ມັນແຊບປາຄໍ່ ແຊບກວ່າປາດຸກເດ້.
ຖົງ 60 ພັນ.
ອ້ອມຕາຍ ຄ້າຍໆປາອັນນັ້ນເນາະ ປານາເນາະ.
ໄປຍ່າງລົງມາທາງພີ້ ຕົ້ນໝາກມ່ວງນີ້.
ໂອ້ ຕົ້ນໄມ້
ພໍໝໍສ້າງນີ້ນະ. ດຽວຫອຍເຊີຣີ ຫອຍເຊີຣີ ເບິ່ງແດ່ ຕົ້ນໝາກມ່ວງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຂາຍ. ຖາມດູເຮີ້ຍ ຕົ້ນເທົ່າໃດ?
ໝາກມ່ວງພັນໃຫຍ່ເລີຍ ແບບໃນເຮືອນເຮົາເນາະ.
ເອົາເລືອກເລີຍຄັບ.
ເລືອກເລີຍຄັບ.
ເລືອກເລີຍຄັບ. ຕົ້ນເທົ່າໃດຄັບ?
ຕົ້ນ 150,000 ໝົດເລີຍຄັບ.
ຕົ້ນລະ 150,000.
ສາລະວັນ 190,000.
ໂອ້ ມາແຕ່ໄທເດ້ນີ້ເນາະ.
150,000 ທຸກຕົ້ນ ຕົ້ນເລັກແພງກວ່າຕົ້ນນ້ອຍ.
ເປັນມະມ່ວງແບບລູກໃຫຍ່ແມ່ນບໍ່?
ມ່ວງໂລກໍມີ ມ່ວງສີມ່ວງກໍມີ.
ຕົ້ນລະ 150,000.
ກໍຖືວ່າຖ້າເຮົາໄປປູກນີ້ບໍ່ຕາຍເນາະ.
ໃຫຍ່ປານນີ້ບໍ່ຕາຍດອກ. ແພງໂພດ.
ຂອງເພິ່ນມາແຕ່ໄກ.
ນີ້ ຕົ້ນນີ້ຊິແຊບ.
ໃຊ້ໝາກສະຫຼອດ ໃຊ້ ຂ້ອຍຈະກິນໝາກສະຫຼອດ.
ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ ຖືເອງເດີ.
ເອົາລະໝາກສະຫຼອດ ເຂົ້າໂພດ ອັນໃດພໍດີກິນ?
ຄືກັນ ພໍດີກິນເບິດແຫຼະ ມັນໂຕແກ່ແຮງແຊບ ແຮງແກ່ແຮງແຊບ ຄືເຂົ້າໂພດ ເຂົ້າໂພດແກ່ກິນບໍ່ໄດ້ ສະຫຼອຍແກ່ແຮງໜຽວ.
ອັນໃດລະແກ່? ເພາະວ່າຊື້ແລ້ວເຂົ້າໂພດ.
ສະຫຼອຍ ສະຫຼອຍ.
ຖົງຈັກພັນ?
20 ພັນ.
ແພງກວ່າຕົວນີ້ບໍ່?
ອັນນີ້ມັນຂອງແຊບດີ.
ຕົວນີ້ເທົ່າໃດ?
20 ພັນ.
20 ພັນຄືກັນ.
ອັນນີ້ 20 ພັນ.
20 ພັນນີ້ໃໝ່ໆ ເອົາມາ.
ເຈົ້າຄືບໍ່ຂາຍສອງຖົງ 30?
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ຂາຍຖົງ 20 ຍັງບໍ່ໄດ້ ກະເທີນຊື້.
ແລ້ວຊື້ມາຂາຍຕໍ່.
ລາວຢູ່ຈຳປາສັກ ປ້າຍລົດລາວ ແຕ່ຊິວ່າລາວມາແຕ່ຝັ່ງ.
ຂ້ອຍເຫັນລາວເວົ້າໄທ.
ຍ່າງລົງມາທາງ
ໄປເຮີ້ຍ ເຈົ້າຊິແບກເມືອບໍ່ເຮີ້ຍ? ທຸລຽນເຕັມຢູ່ ເພິ່ນວ່າຫຸ້ມເອົາທຸລຽນ ເສັດບາດນີ້. ຊະນີບໍ່? ຊະນີລາວ
ຄຸນນະພາບນີ້.
ໂລເທົ່າໃດ? ໂລເທົ່າໃດ? ໂລ 60.
ໂລ 60 ພັນ ກໍຖືວ່າບໍ່ແພງ.
ໄປ ຍ່າງເມືອເຮົາບັດນີ້.
ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ເດ້ ເຈົ້າຢາກໄດ້ຖົງ 50 ແລ້ວກໍມາຂາຍຖົງ 50. ກໍມື້ນີ້ຖືວ່າຄົນມາຫຼາຍເດ້ມື້ນີ້. ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ເດີນກັບ ຍ່າງກັບກ່ອນເນາະ.
ຖ້າມາແຕ່ເຊົ້ານີ້ແຮ່ງຫຼາຍກວ່ານີ້ເລີຍເນາະ. ມາສັກປະມານຕີ 5.
ໄກ່ບໍ່ໄດ້ອຶດເລີຍເບິ່ງນີ້.
ຢາປົວປະສາດຫຼວງ ລົມຊັກ ຢາດີຂໍ້ໜຽງ ຂໍ້ໃຫຍ່ ຂໍ້ກິນເລືອດ. ສົນໃຈຕິດຕໍ່ນຳທ່ານໝໍສາຍລົມ ອະລຸນຍະສານ ທີ່ບ້ານລົມສັກເໜືອ.
ຈະໄດ້ລະບໍ່ສົ່ງ?
ບໍ່.
ໂທລະສັບ 020
ມື້ນັ້ນຂ້ອຍກິນກາເຟໃນຫັ້ນນະ ຄືຈັ່ງແຊບ.
ຢາກໄດ້ ຢາກໄດ້ໄປແມ່ ໄປໄປ
ຖ້າໄດ້ຫຍັງລະເຮີ້ຍໄປກິນ.
ຈັກຊື້ອີຫຍັງ. ຮ້ານລາວຂາຍດີເລີຍ.
ຂາຍດີເນາະ.
ປາທ່ອງໂກ ຂະໜົມຂະໜົມ ມັນຄົນລະຮ້ານທີ່ລາວສັ່ງແມງຂະໜູນ. ຮ້ານດຽວຈະໄດ້ມື້ລະຄົນໜຶ່ງກັນນີ້. ໄປຊື້ກາເຟໃຫ້ຂ້ອຍແດ່.
ຄົນຫຼາຍດີ.
ຮ້ານນະແຊບ ຂ້ອຍກິນມື້ນະ.
ຮ້ານໃດ?
ນີ້. ກາເຟເດີ.
ຊື້ຂາຍຕໍ່ບໍ່?
ແສນປາຍພຸ້ນລະໂລ.
ແສນປາຍຖືກໄດ້ ບ້ານຂ້ອຍໂລຂອງ
ຢ້ານມັນເຫີ
ເຫັນບໍ່ນາງ
ເຂົາມາຂາຍ.
ຫອຍເຈົ້າຖົງເທົ່າໃດ ຫອຍເຈົ້າ?
ເຂົາຂາຍຊື້ 10 ນີ້.
<laughs> ເພື່ອຖ່າຍສະບູບໍ່?
ແມ່ນ ລາວຂາຍສະບູ.
ເອີ ສະບູມາແຕ່ຜູ້ບໍ່ນີ້?
ອັນນັ້ນບໍ່ແມ່ນລົດສັດນ້ຳຫອມ.
ຮະ?
ລົດສັດນ້ຳຫອມ.
120,000 ມັນກໍພໍຊື້ຢູ່ດອກອັນ
180,000.
ວ່າໄປ ເຮົາຖາມ 120,000.
ໂອ້ຍ ໃສຢູ່ໃສ?
ເຂົາຂີ່ລົດຈັກໄປ.
ເຮັດໃໝ່ໆເລີຍເດ້ຫະ.
ບໍ່
ເອີ
ແຕ່ວ່າມີຄົນຈອງເບິດແລ້ວ ລາວຂາຍຖືກເນາະ.
ເບິ່ງປາ ເບິ່ງປາ.
ຕື່ມແດ່ເດີເຈ້.
ລາວຂາຍດີ ປາລາວເບິດເປັນ
ຂາຍຖືກເນາະ ມັນກໍເບິດແຕ່ວ່າ
ຂາຍເບິດໄວເນາະ ຂາຍຖືກ.
ຂ້ອຍຊິໄປປູກມັນພີ່ນ້ອງ.
ຂາຍຖືກເບິດໄວ.
ເອີ ແມ່ນ.
ເລີຍເອົາໃຫ້ເລີຍເນາະ
ໃຫ້ແລ້ວ ເງິນທອນທີ່ຕົວນັ້ນ.
ໂອ້ ໂຕບັກໃຫຍ່ເລີຍ.
ເຮັດມາແລ້ວ ມັນກໍຊິຊື້ໂຕເຮັດແລ້ວຖ້ວຍໜຶ່ງກໍ
ແມ່ນ.
ກ່ອງ 10,000 ໄປ ໄກ່ເອົາມາຂາຍບໍ່?
ຂາຍ ຂາຍເບິດແລ້ວ.
ຊື້ຕໍ່.
ໂອ້ ໄກ່ຮ້ອງແຊວໆ.
ຮ້ານອື່ນບໍ່ມີເອົາເລີຍ.
ຮ້ານອື່ນກໍ